เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นนะครับถึงเรื่องราวในชีวิตของเขาอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณเชิญชมครับ
เชิญค่ะ
ถ้าจะเป็นแฟนผมอะครับสิ่งที่ต้องรู้นะครับก็คือผมเคยมีครอบครัวมาแล้วครับมีลูกหนึ่งคน ป่วยเป็น Golden Heart Syndrome ก็คือโรคพันธุกรรมบกพร่องเนื่องจากน้องเนี่ยต้องผ่าตัดบ่อยคุณหมอก็จะต้องโกนศีรษะให้สั้นอยู่เสมอพอเวลาน้องไปโรงเรียนเนี่ยก็จะแปลกกว่าคนอื่นเขาทำไมต้อง skinhead ในขณะที่เพื่อนๆไว้ผมยาวได้ผมก็เลยตัดสินใจที่เปลี่ยนลุคจากผมยาวๆมาเป็นผมสั้นเป็นเพื่อนกับน้องเขาครับพอเวลาใครเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเราก็จะบอกเลยนะว่า คุณผมมีลูกแล้วนะแล้วลูกผมป่วยนะเป็นโรค Golden Heart Syndrome ผมจะต้องใส่ใจดูแลลูกทนุถนอมแต่ถ้าคบกันผมก็จะต้องใส่ใจดูแลคุณไม่ต่างจากลูกฝากถึงสาวๆนะครับทั้ง30คนว่าเรื่องลูกผมจัดการได้ผมก็จะคงพาไปหาหมอดูแลใช้เวลาร่วมกับลูกแล้วก็จะแบ่งเวลามาใช้เวลาดูแลร่วมกับคุณด้วยไม่ต้องห่วงครับรักเท่ากันกับลูกแน่นอนครับ
อ๋อ
อ๋อ นี่คือเหตุผลที่คุณ skinhead
ใช่ครับ
ขอโทษค่ะลูกคุณตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปัจจุบัน6 ขวบครับ
6 ขวบแล้ว แล้วคุณหมอบอกไหมว่าโรคนี้มันเป็นยังไงอาการเขาเป็นยังไงคะ
เป็นตั้งแต่กำเนิดครับเป็นโรคพันธุกรรมบกพร่องนะครับใบหน้าด้านขวาเนี่ยเสียรูปนะครับแล้วก็ดวงตาด้านขวาเนี่ยมีก้อนเนื้อเข้ามาปิดที่เลนตาอย่างก็ล่าสุดเนี่ยครับก็คือต้องผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกแล้วก็เปลี่ยนเลนตาใหม่
อ่า อ่า อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็ต้องดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด ครับ
แล้วมันจะหายไหมคะโรคนี้
ถามว่าหายไหมผมก็ยังไม่รับประกันคุณหมอก็ยังไม่รับประกันเพราะมันเป็นเคสแบบ1
ค่ะ
ในล้าน
อืม
แล้วกับภรรยาเก่าแล้วครับซึ่งผมว่าสาวๆเนี่ยถ้าเกิดจะติดใจคนที่เคยมีครอบครัวแล้วคงเรื่องแฟนเก่าเมียเก่าเนี่ยแหละก็ไม่
ครับ
อืม
ได้มามีปัญหาเงาะแงะวุ่นวายอะไร
ครับกับภรรยาเก่านี่เลิกกันไปหลายปีแล้วครับแล้วเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่เรียบร้อย
อืม อ
ครับ
ครับก็เหลือกับเราอยู่2
ืม
คนพ่อลูก
อ๋อ
โอ้เราเกือบลืมไปเลยนะฮะว่าหนุ่มโสดที่เปิดตัวมาสนุกสนานเฮฮาจริงๆแล้วก็มีเรื่องราวในใจนะ
ครับ
ผมเคยได้ยินเรื่องราวประทับใจแบบนี้บ่อยครั้งคือพ่อที่มีลูกป่วยแล้วก็ทำอะไรเป็นเพื่อนลูกเพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าเขาต่างจากคนอื่นลูก
อืม อืม
ใช่ครับ
คุณต้องโกนศีรษะคุณก็โกนผมตามลูกนี่ก็เป็นความรักของคุณพ่อจริงๆแต่ความจริงก็คือความจริงอยู่ดีครับหนุ่มโสดสาวๆทั้ง4คนไม่มีความจำเป็นต้องสงสารคุณเลยคุณรู้ใช่ไหมฮะ
เนาะ ค่ะ
รู้ครับ
เราอยู่ในซีซั่น 8 ที่ทุกคนจริงใจกับความรู้สึกตัวเองอยู่แล้วนั่นหมายความว่าคุณอาจจะ
ครับ
black out
ครับ
คุณคิดยังไง
ถ้า black out เหรอ ไม่ได้เสียใจนะ แต่ถ้ามีใครสักคนเปิดไฟรอผมว่าเป็นปาฏิหาริย์นะ
ครับ
ติดตามดูค่ะว่าปาฏิหาริย์นั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่
ครับ ผมย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณเลย อย่าใช้ความสงสารตัดสินนะฮะ คุณจะต้องเปิดไฟด้วยความบริสุทธิ์ใจ และคุณจะต้องปิดไฟด้วยความกล้าหาญจริงๆผมจะถามคำถามครับถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ โอ้โห
ปาฏิหาริย์มีจริงดีใจด้วยอ่ะ
หนุ่มโสดหนุ่มโสดคุณไม่แบล็คเอาท์คุณไม่แบล็คเอาท์คุณรู้สึกยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
ตื่นเต้นน้ำตาจะไหล
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขายอมรับในสิ่งที่คุณเป็นได้ทุกอย่าง
ครับ
ในชีวิตที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณเลือก
ครับ
เฮ้ย
ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงคุณคงจะต้องสัมผัสถึงปาฏิหาริย์นั้นด้วยตัวคุณเลยครับไปรับเธอมาเลย
เชิญค่ะ อิงคุณคือสาวโสดเพิ่งมาใหม่อ่ะ ทำไมอ่ะมันด้วยเหตุผลอะไรคุณถึงยังเปิดไฟให้กับผู้ชายคนนี้
เราไม่ได้มีความรู้สึกสงสารหรือว่าอะไรเรารู้สึกว่าเราประทับใจ
อืม
กับผู้ชายคนนี้ที่มีความอดทนสูงมากๆนะคะการที่ต้องดูแลน้องแบบนี้
อืมอืม
<laughs> เสียงสั่น
ค่ะ อืม
<laughs> ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าโลกนี้จะเกิดกับน้องหนึ่งในล้านแต่ว่าน้องเป็นหนึ่งในของขวัญที่มีค่าที่สุดในล้านชิ้นนั้นที่ผู้ชายคนนี้ก็ได้มาเหมือนกัน ค่ะ
นี่คือปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ
และก่อนที่จะไปเดทกันนะฮะผมว่าหนุ่มโสดน่าจะรู้แล้วว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนนะ
รู้แล้วครับ
ใครอยู่ในเจอ
ใครอยู่ที่
เธออยู่ในใจ
ไปเดทก
ยินัดีด้วยค่ะ
น
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกันหากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจเธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้น
คุณ
อิงค่ะ
อิงจำได้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ไทยอยู่ในเจอ
<laughs> ขอโทษด้วยนะคะเหลืออยู่คนเดียวไม่มีสิทธิ์ให้คุณเลือก
ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือ
นี่งงเหมือนกัน
อย่างที่ผมบอกอะว่าถ้ามีใครสักคนเลือกผมนี่แบบปาฏิหาริย์แล้วแบบคือจริงๆเราก็มีคำถามนะคือไหนๆผมก็เตรียมคำถามมาแล้วขอถามหน่อย
นะ <laughs>
คุณชอบการ์ตูนอะไรมากที่สุดแค่นั้นเอง
อ๋อซากุระ
รู้จักดิ จาก
ที่นางมีไพ่
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋ออยู่ <laughs> ใช่ชอบมาก
ซากุระใช่ไหมครับ ไม่ตัวผมเองก็เป็นคนดูการ์ตูนแล้วพอมีลูกเนี่ยก็จะกลับเวลากลับบ้านไปก็จะดูการ์ตูนกับน้องเขาทั้งวันน้องเขาจะชอบเบนเท้นชมอย่างคุณใส่ชุดนี้แล้วดูสวยมาก
อืม โอ โอ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะถึงหน้าตาจะไม่ค่อยโอเค
เปล่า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 มันไม่เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาแต่ว่าดูสวยไงมันดูแล้วขึ้นเออ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะเปิดมาตลกตลกเต้นๆอยู่ดีเอ้า ได้คู่ด้วยปาฏิหาริย์และเกิดความประทับใจบนเวทีนี้ได้เช่นเดียวกัน
ใช่เมื่อกี้ยังเล่นมุกอีมุกแหยะกันเลยจบด้วยความซาบซึ้งประทับใจซะอย่างนั้นแต่ตอนนี้คนว้าแหว่งเรียกมาเติมสิจ้ะแม่
เป็นไง แต่ก็อยากรู้ นี่โพเดียมสุดท้ายนี่มันอาถรรพ์นะคะคุณไปสองคนติดๆแล้วนะคะดูนะคะมันจะแฮตทริกหรือเปล่านะคะ ต้อนรับปอปลา
เราจะรออะไรอีกล่ะฮะ
รอผู้ชายไง
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิ ญ
เป็นคนไม่มีเจ้าของไม่มีใครอยากมองสถานะมันฟ้องว่าฉันนั้นยังไม่มีใคร เป็นคนมีความรักแต่ไม่เคยได้
คุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงของ Take Me Out สักตอนเดียวคุณอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ
ไหว้แล้วครับกดเถอะครับ
ค่ะไว้นะคะ คุณพ่อคะอย่าลืมกดนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ